สวัสดีค่ะ บ้านพยุงวงศ์ยินดีต้อนรับค่ะ บ้านพยุงวงศ์โดยประดมค่ะพี่น้อง มื้อนี้ประดมและคณะเดินทางมาเที่ยวสปป.ลาวค่ะ หรือเอิ้นง่ายๆว่าลาวใต้ค่ะพี่น้อง ผ่านแดนทางช่องเม็กเดินทางจากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ผ่านอำเภอพิบูลมังสาหาร อำเภอสิรินธรจนมาฮอดด่านช่องเม็ก แล้วก็ผ่านเข้ามายังสปป.ลาวหรือลาวใต้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องชมบรรยากาศสองข้างทางในสปป.ลาวค่ะ สวยงามร่มรื่นค่ะพี่น้องมองเห็นไกลๆก็ เป็นภูเขาสวยงามค่ะพี่น้อง จุดหมายปลายทางของจุดแรกของมื้อนี้ก็คือน้ำตกตาดเยืองค่ะ พวกเราจะเดินทางไปยังน้ำตกตาดเยือง ซึ่งได้ ขึ้นชื่อลือชาว่าเป็นน้ำตกที่สวยงามมากค่ะ ถึงแล้วค่ะ อันนี้เป็นทางเข้าค่ะ ลงจากรถ ต้องย่างเข้าไปค่ะ ย่างเข้าไปประมาณสองร้อยเมตรค่ะ อันนี้เป็นทางเข้าน้ำตกตาดเยือง แต่ทางเข้าก็งามแล้วค่ะพี่น้อง ประดับประดาด้วยธงหลากสี แล้วก็อุปกรณ์ของพื้นบ้านดอกไม้สวยงาม นี่ค่ะ เฮ็ดเป็นโมบายทางเข้างามค่ะ สวยงาม ไผมาต้องถ่ายรูปค่ะพี่น้องเอาไว้เบิ่ง นี่ค่ะ เพิ่นเฮ็ดงามค่ะ เป็นทางย่างเข้าไปอีกค่ะ ทางเขาจะเป็นร้านอาหารค่ะ เป็นอาหารพื้นบ้านเฮาแซ่บค่ะ คณะของเฮาได้แวะกินข้าวเที่ยงอยู่นี่ค่ะ มีส้มตำ มีไก่ย่าง อาหารหลายอย่างค่ะพี่น้อง แล้วก็เป็นจุดชมวิว น้ำตกตาดเยืองนี่เป็นน้ำตกสองชั้นค่ะ ตรงนี้สิเป็นชั้นบน นี่ค่ะ มองลงไปเป็นชั้นบน เป็นสายน้ำลำธารแบบนิ่งๆค่ะ ไหลตกลงไปด้านล่างค่ะ แบบแห้งๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่ จะพาพี่น้องเฮาไปเบิ่ง น้ำตกด้านล่างค่ะ ตกลงไปด้านล่างแบบแห้งๆจนเกิดอายน้ำลอยกระจายตลอดเวลาค่ะ เพิ่นว่าผู้เพิ่นลงไปเห็นแล้ว เมื่อกระทบแสงแดดแล้วจะเห็นเป็นรุ้งกินน้ำเลยค่ะ ตรงนี้อยู่เทิงห้องอาหารค่ะ อยู่ในเทิงร้านอาหาร มองลงไปบางคนก็ย่างลงไป ย่างชมใกล้ๆค่ะบริเวณรอบๆงามค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เป็นเดือนปลายเดือนกันยาช่วงนี้เป็นน้ำหลากค่ะ ข้างบนนี่ก็จะน้ำหลาย อันนี้ยืนอยู่ที่ห้องอาหารด้านบนจ้ะมองลงไป อันนี้คือคณะของเราค่ะ คณะป้าป้า นี่ค่ะ สวยงามมาก นี่ค่ะ เป็น เป็นน้ำตกชั้นบนค่ะ ตรงนี้น้ำหลาก ถ้าเป็นยามแล้งน้ำตรงนี้ก็จะบ่หลายปานใดค่ะ อาจจะน้อยกว่านี้จักแน่อยู่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำตกชั้นบน ขนาดน้ำตกชั้นบนก็งามแล้วเด้ค่ะ มีสะพานให้ย่างชมความงามค่ะ จะเปิดเสียงค่ะ จะเปิดเสียงให้ได้ยินเสียงน้ำตกนะคะ เป็นน้ำตกชั้นบน ตรงนี้ไหลลงข้างล่างค่ะ งาม ชมความงาม ตรงนี้ไหลลงไปข้างล่างจากข้างล่างจะเป็นบันไดย่างลงไปอีกค่ะ ย่างลงไปอีกไกล แต่ว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนค่ะ การลงไปก็ต้องระมัดระวัง จะมีทางย่างลงค่ะ เป็นขั้นบันได ชมบรรยากาศนำกันค่ะพี่น้องความสวยงาม อันนี้ไหลลงไปชั้นล่างค่ะ ไหลลงไปชั้นล่าง ช่วงนี้หน้าฝนต้นไม้กระบังค่ะ แนมลงไปข้างล่างก็เลยบ่ค่อยเห็น เพราะว่าแถวนี้ต้นไม้ก็งาม อากาศก็ดีค่ะ นี่มองลงไปข้างล่าง ประดมจะพาพี่น้องไปเบิ่งทางลงค่ะ ทางลงไปเบิ่งน้ำตกชั้นล่าง ย่างมาอีกน้อยหนึ่งค่ะ ถ้ายืนมองตรงนี้เลี้ยวลงไปก็จะเห็นแต่ต้นไม้บัง นี่ค่ะ จะเป็นทางลง เป็นทางเดินลง มีราวให้จับกันลื่นค่ะ แต่ว่าประดมบ่ลงไปค่ะย่างลงมาแค่นี้ค่ะ ก็จะนี่ได้คลิปขอคลิปจากเพื่อนที่เพื่อนลงไปกล้าลงไปค่ะ ลงไปถ่ายด้านล่าง อันนี้คือน้ำตกชั้นล่างค่ะ เป็นน้ำตกชั้นล่างที่ตกลงมาอย่างแห้งจนเกิดอายน้ำลอยกระจาย นี่ค่ะ ถ้ามีแดด ถ้ามื้อใดมีแดดนี่ จะมองเห็นเป็นลุงกินน้ำแล้วค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ครึ้มค่ะ ครึ้ม อันนี้ขอคลิปจากเพื่อนที่ลงไปค่ะ มีคณะผู้หนึ่งเพิ่นลงไปถ่ายก็เลยขอจากเพิ่นค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ที่อนุเคราะห์คลิปมาค่ะ ประดมบ่กล้าลงไป นี่ด้านล่างจะสวยงามมากค่ะ เป็นน้ำตกที่ขึ้นชื่อลือชาว่างาม สวยงามมากๆค่ะ ยิ่งหน้าฝนแฮงงาม ช่วงนี้หน้าฝนปลายเดือนกันยายน แล้วก็หลังจากนั้นก็สิเป็นทางย่างขึ้นค่ะ ขึ้นมาข้างบนมองลงไปก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ขนาดมองข้างบนก็สวยงามแล้วค่ะพี่น้อง นี่คือน้ำตกตาดเยือง ที่สปป.ลาวค่ะ สวยงามมาก ประดมนำมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ที่มอบให้บ้านพยุงวงศ์มาตลอด หากชอบใจพอใจแล้วกดไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งกิ้งกลิ้งให้บ้านพยุงวงศ์เด้อค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นคณะของเฮาก็เดินทางกลับค่ะออกมาทางเก่าโมบายอันสวยงามค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีจ้า